เลือกตั้งครั้งหน้า มี ศิลปินมรดกอีสานชื่อว่าวีระสุดสัง หรือว่าฟอนฟ้าฟาง เป็นศิลปินมรดกอีสานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เคยเป็นครูสอนภาษาไทย เป็นนักเขียนอิสระเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มวรรณกรรมลำน้ำมูลและสโมสรนักเขียนภาคอีสาน คุณวีระเนี่ยนะครับ หรือฟอนฟ้าฟางเนี่ย ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook บอกว่าผมนึกถึงเยาวชนกลุ่มสามนิ้ว เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนั้นกลุ่มเยาวชนเหล่านี้เนี่ยมีแนวคิดที่จะปฏิรูปสถาบัน และก็เกลียดทหาร เกลียดระบบเกลียดรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ จนมีความฮึกเหิมละเมิดกฎหมายหลายมาตรารวมทั้งมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งตอนนี้เยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในเรือนจำหลายคนนะครับ และบางคนก็เสียชีวิตไปแล้ว เวลาผ่านไป สามถึงสี่ ปีจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เยาวชนเหล่านี้ ถ้าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันกับกลุ่มสามนิ้วในสมัยปี หกสาม ถึงปี หกสี่ อย่างที่เห็นในภาพนี่นะครับคุณผู้ชมครับเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยกลับหันมาชื่นชมทหาร ศรัทธาบทบาทของทหารและมีอารมณ์ร่วมกับทหารในการปกป้องประเทศชาติและอธิปไตยของประเทศไทย เยาวชนเหล่านี้รักชาติ รักศาสนาและก็รักสถาบันพระมหากษัตริย์ ทีนี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบระหว่างเยาวชนสองกลุ่มนี้คือกลุ่มปี หกสาม หกสี่ ซึ่งเป็นสามนิ้ว กับกลุ่มที่เห็นในภาพปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยแทบจะบอกได้เลยว่าอยู่คนละซีกคนละโซนกันเลยซึ่งผมก็พยายามที่จะคิดหาคำตอบอยู่ว่ามันคือปรากฏการณ์อะไรแล้วผมก็หาคำตอบยังไม่ได้หรอกครับ แต่ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่ามีพรรคการเมืองหลายพรรคเริ่มที่จะตระหนกตกใจกับปรากฏการณ์นี้เข้าไปแล้ว เพราะว่าคนกลุ่มนี้จะมีสิทธิ์เลือกตั้ง ภายในเวลาไม่เกินสองปีข้างหน้า หรือว่าหลายคนอาจจะมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ได้ซึ่งแน่นอนแหละครับ ถ้าหากว่ามีการชี้นำจากทหารให้เลือกพรรคที่เน้นความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มันย่อมส่งผลต่อพรรคการเมืองเหล่านั้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจอะไรหรอกครับที่แกนนำพรรคการเมืองได้ออกมาแสดงความเห็นในเชิงคัดค้านทหาร แกนนำพรรคการเมืองได้ออกมาความเห็นได้ออกมาแสดงความเห็นในการพยายามโจมตีทหาร พยายามขัดขวางความศรัทธาที่มีต่อทหาร ผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมไม่รู้หรอกครับแต่ในฐานะคนรุ่นเก่าก็ได้แต่เฝ้าดูอย่างไม่วางตาเหมือนกัน นี่คือภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับในจุดที่เราเห็นกันอยู่ว่าตอนนี้ เริ่มมีบรรยากาศของ แม่ทัพเดินสายผมใช้คำนี้กันแล้วกันแล้วก็มีนักวิชาการอย่างประวินอย่างใครต่อใครเนี่ย ออกมาพูดหน้าตาเฉยว่าแม่ทัพไม่ทำงานเลย เดินสายตลอดเลย เหมือนจะเข้าใจอะไรผิดบางสิ่งบางอย่างนะครับ การไปพบกับเยาวชนก็ตาม การไปพูดไปจาที่ไหนก็ตาม ถ้าเป็นการพูดจาที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักชาติรักแผ่นดินการปกป้องสถาบันถือเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของกองทัพครับคุณผู้ชมครับ เขาไม่ได้ห้ามนะครับสามารถไปได้ และแม่ทัพภาคสองเนี่ยจะอยู่จับ รับราชการไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนี้เท่านั้น แล้วหลังจากนั้น ยังคงเดินสายต่อไปได้เพราะถ้ามีคำเชิญมาให้ไปพูดที่นู่นที่นี่ แม่ทัพก็ต้องไปวันนี้ก็ต้องไป เนี่ยครับพอภาพออกแบบนี้ปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมครับมันเลยทำให้พรรคการเมืองบางพรรคที่เกลียดทหาร พรรคการเมืองบางพรรคที่ต้องการจะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเราไม่ชอบพฤติกรรมเหล่านี้ ถึงได้พยายามกล่าวหากันเหลือเกินว่าพลโทบุญสินทำไมถึงไม่ทำงานอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน ไปทำไมจังหวัดยะลาไปทำไมไปทำไมที่เชียงใหม่ไปทำไมเนี่ยครับถึงได้บอกว่านี่คือประเด็นสำคัญที่พรรคการเมืองเหล่านี้กำลังดำเนินการอยู่ส่วนพวกเราชาวไทยทั้งหลาย เราดูครับและเราใช้วิจารณญาณของตัวเราเองเอาไว้เจอกันในวันเลือกตั้งก็แล้วกัน